แต่สำหรับผู้หญิงคนไหนนะคะที่มีประจำเดือนไม่สม่ำเสมอมีบ้างมาบ้างไม่มาบ้างนะคะอันนี้จะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงที่จะเกิดโรคมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเพราะโพรงมดลูกนั้นที่หนาตัวมันไม่ได้ถูกขับออกมาเป็นประจำเดือนค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะชื่อว่ายาคุมเนี่ยประโยชน์ของเขาแน่ๆเลยก็คือใช้ในการคุมกำเนิดป้องกันการตั้งครรภ์ แต่ในคลิปนี้นะแม่จ๋าจะมาพูดถึงประโยชน์ของยาคุมนะคะในด้านอื่นๆนะคะที่ดีสำหรับสาวๆไม่ต้องมีแฟนไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์ก็สามารถกินยาเม็ดคุมกำเนิดเพื่อใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆอีกหลายด้านเลยค่ะ เดี๋ยวขอเล่าคร่าวๆสักนิดนึงนะคะว่าส่วนประกอบของยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยมันมีอะไรบ้างทำไมแม่จ๋าถึงบอกว่ามันมีสรรพคุณดีหลายอย่างจังเลยนอกจากป้องกันการตั้งครรภ์แล้ว ยาเม็ดคุมกำเนิดโดยทั่วไปนะคะถ้าแบ่งโดยยึดหลักของฮอร์โมนในยาคุมนะคะก็จะมี2แบบก็คือชนิดที่ เป็นฮอร์โมนเดี่ยวก็คือในยาคุมเนี่ยจะมีเฉพาะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนอย่างเดียว และอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นชนิดยาคุมฮอร์โมนรวมในเม็ดยาก็จะประกอบไปด้วยฮอร์โมน2ตัวก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งโดยปกติแล้วธรรมชาติของเราไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเราก็จะมีฮอร์โมนอยู่ในตัวเนี่ย2อย่างก็คือทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีเอสโตรเจนสูงกว่าโปรเจสเตอโรนแต่ถ้าเป็นเพศชายก็จะมีโปรเจสเตอโรนสูงกว่าเอสโตรเจนนั่นเองค่ะประโยชน์ของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะก็คือฮอร์โมนของเพศหญิงค่ะซึ่งประโยชน์ของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะก็คือจะช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติของผู้หญิงเนี่ยทำงานปกติช่วยเรื่องความจำผิวพรรณดีระบบปัสสาวะปกติช่องคลอดชุ่มชื้นหัวใจทำงานดีกระดูกแข็งแรงช่วยเพิ่มมวลกระดูกแล้วก็ยังป้องกันโรคกระดูกพรุนแล้วก็โรคหัวใจขาดเลือดนะคะและเอสโตรเจนนี้ล่ะค่ะซึ่งเป็นตัวกระตุ้นทำให้โพรงมดลูกของผู้หญิงนั้นหนาตัวขึ้นเรื่อยๆส่วนประโยชน์ของโปรเจสเตอโรนนะคะก็คือเป็นตัวทำให้การตั้งครรภ์ดำเนินไปด้วยดีแต่ในช่วงที่ผู้หญิงไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะโปรเจสเตอโรนก็จะทำหน้าที่ในการทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกที่หนาตัวนั้นนะคะ หลุดลอกตัวออกมากลายเป็นประจำเดือนค่ะ ข้อ1ข้อแรกเลยนะคะหลักๆเลยแน่ๆนะคะนั่นก็คือป้องกันการตั้งครรภ์ค่ะยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะหากคุณผู้หญิงรับประทานถูกต้องครบถ้วนตรงเวลากินเรียงถูกเม็ดไม่เคยลืมกินยาประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดนะคะมากกว่า 99% ข้อ2ยาเม็ดคุมกำเนิดช่วยให้ประจำเดือนของผู้หญิงมาอย่างสม่ำเสมอค่ะยาเม็ดคุมกำเนิดนอกจากป้องกันการตกไข่เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์แล้วการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดอย่างต่อเนื่องทำให้ร่างกายนะคะได้รับฮอร์โมนจากยาเม็ดคุมกำเนิดอย่างสม่ำเสมอจึงช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายทำให้ประจำเดือนของผู้หญิงนะคะมาตรงตามรอบตามปกติค่ะ3นะคะยาคุมช่วยในการลดอาการปวดประจำเดือนเพราะยาคุมนะคะ ช่วยในการลดการบีบตัวของมดลูกเพื่อขับประจำเดือนออกมาค่ะจึงช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้เป็นอย่างดีค่ะ 4. ช่วยป้องกันการตั้งครรภ์นอกมดลูกด้วยคุณสมบัติของยาคุมนะคะที่ช่วยในการลดการบีบตัวของมดลูกทำให้คุณผู้หญิงที่เคยกินยาคุมนะคะสามารถกลับมาตั้งครรภ์แล้วก็ตั้งครรภ์เป็นปกติลดอาการเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้เป็นอย่างดีค่ะแต่ตรงกันข้ามกับยาคุมฉุกเฉินนะคะยาคุมฉุกเฉินเนี่ยห้ามรับประทานกินเกินเดือนละ2แผงเพราะยาคุมฉุกเฉินนะคะจะไปทำให้ท่อนำไข่นะคะเคลื่อนตัวช้าลงถ้าหากว่ามีการปฏิสนธิของตัวอ่อนนะคะแล้วตัวอ่อนไม่สามารถเดินทางไปฝังตัวที่โพรงมดลูกได้ก็จะฝังตัวอยู่แถวแถวท่อนำไข่ทำให้เสี่ยงต่อการตั้งครรภ์นอกมดลูกสูงขึ้นค่ะ 5 ค่ะยาคุมช่วยเร่งการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวชั้นนอกคุณสังเกตไหมคะว่าโดยธรรมชาติของผู้หญิงแล้วเนี่ยจะมีผิวพรรณที่ละเอียดแล้วก็นุ่มนวลมากกว่าผู้ชายนั่นเป็นเพราะว่าผู้หญิงมีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงกว่าผู้ชายเช่นเดียวกันค่ะในยาคุมนะคะโดยเฉพาะยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมเนี่ยจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงที่กินยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมเป็นประจำก็จะพบว่าผิวจะมีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ได้ดีกว่านะคะทำให้ผิวเนี่ยละเอียดนุ่มนวลแล้วก็ดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลเพราะได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนจากยาคุมค่ะ 6 ค่ะช่วยลดอาการหน้ามันเป็นสิวฮอร์โมนเพศชายหรือโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะทำให้มีอาการหน้ามันเป็นสิวขนดกนะคะซึ่งเป็นอาการที่ผู้ชายส่วนใหญ่จะมีและถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในร่างกายสูงก็จะทำให้มีอาการเป็นสิวหน้ามันขนดกได้การกินยาคุมนะคะก็จะช่วยลดอาการนี้ได้ด้วยเพราะว่าได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปปรับสมดุลในร่างกายค่ะ 7 นะคะยาคุมจะช่วยปรับสรีระของผู้หญิงให้เป็นผู้หญิงมากขึ้นก็มีส่วนค่ะเพราะว่าในยาคุมนะคะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นส่วนประกอบ ใครที่รับประทานเป็นประจำนะคะก็จะทำให้มีสรีระที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นมีหน้าอกที่ตุ้มขึ้นมีสะโพกผายทำให้ดูเอวเล็กลงนะคะก็จะมีไขมันมาสะสมบริเวณสะโพกต้นขานะแต่อาการต่างๆเหล่านี้นะคะมันจะไม่ได้เป็นอาการที่อยู่แบบถาวรมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ชั่วคราวในช่วงที่เรากินยาคุมเพราะเกิดจากอาการข้างเคียงของยาคุมก็คืออาการบวมน้ำ 8 นะคะยาคุมช่วยให้กระดูกแข็งแรงเพราะยาคุมโดยเฉพาะยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมนะคะจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ช่วยให้ร่างกายนะคะสามารถดูดซึมเอาแคลเซียมไปช่วยในการสร้างมวลกระดูกได้ดีมากยิ่งขึ้นถ้าเป็นการกินยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะถ้ากินไปนานๆอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องเกิดภาวะกระดูกพรุนเพราะว่าร่างกายจะไม่ได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ 9 นะคะยาคุมช่วยให้อาการหงุดหงิดลดลงสาวๆหลายๆคนอาจจะเคยเจอกับปัญหาหงุดหงิดง่ายโดยเฉพาะในช่วงก่อนมีประจำเดือน เขาเรียกว่าอาการ PMS ค่ะ แต่อาการต่างๆเหล่านี้นะคะ จะไม่เกิดขึ้นกับสาวๆที่กินยาเม็ดคุมกำเนิดค่ะ เพราะยาคุมนะคะ จะไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตสารเอนโดรฟินออกมา ซึ่งสารนี้นะคะ เป็นสารแห่งความสุขทำให้ผู้หญิงที่กินยาคุมนะคะ ช่วยลดอาการหงุดหงิดง่ายออกไปค่ะ 10 ค่ะ ยาเม็ดคุมกำเนิดช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก เอสโตรเจนนะคะ จะเป็นตัวทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกของผู้หญิงเนี่ยหนาตัวขึ้น โปรเจสเตอโรนก็จะเป็นตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้โพรงมดลูกนะคะ หลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือน เมื่อเยื่อบุโพรงมดลูกนั้นนะคะ หลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือนเป็นประจำนะคะ อย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยในการป้องกันการเกิดมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกได้เป็นอย่างดีค่ะ 10 นะคะ การกินยาเม็ดคุมกำเนิดช่วยให้ผู้หญิงเสียเลือดน้อยลง สาวๆบางคนนะคะ อาจจะมีความเชื่อว่าประจำเดือนนะคะ เป็นเลือดเสีย การที่ร่างกายขับประจำเดือนออกมามากๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่จริงๆแล้วตรงกันข้ามค่ะ การที่ผู้หญิงเสียเลือดมากๆ โดยเฉพาะมีประจำเดือนมากๆ อันนี้ไม่ได้ส่งผลดีต่อร่างกาย กลับทำให้ผู้หญิงนะคะ เกิดภาวะซีด อ่อนเพลีย เนื่องจากอาการเสียเลือด การรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดเป็นประจำ หลายๆคนอาจจะสังเกตว่าปริมาณประจำเดือนมันน้อยลง ซึ่งนั่นนะคะกลับส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้หญิงค่ะ ไม่ต้องเสียเลือดออกมามากๆกับประจำเดือนทำให้ไม่เกิดภาวะซีดและอ่อนเพลียค่ะ เพราะประจำเดือนไม่ใช่เลือดเสียนะคะ และข้อ 12 ค่ะ ข้อนี้แม่จ๋าชอบมากๆเลย ยาเม็ดคุมกำเนิดจะช่วยยืดเวลาในการเข้าสู่วัยทองให้ช้าลง เพราะการเข้าสู่วัยทองเกิดขึ้นเนื่องจากร่างกายมีระดับฮอร์โมนเพศที่ลดลงค่ะ โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจน จึงทำให้ผู้หญิงนะคะ มีผิวพรรณที่เหี่ยวย่นนะคะ มีอารมณ์หงุดหงิด ร้อนวูบวาบ และที่สำคัญก็คือทำให้ประจำเดือนหมดไปค่ะ การรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ ช่วยให้ร่างกายยังคงมีระดับฮอร์โมนที่สม่ำเสมอค่ะ ทำให้การลดลงของฮอร์โมนในร่างกายนั้นช้าลง เราก็จะยืดเวลาในการเข้าสู่วัยทองให้ช้าลงค่ะ แต่ถึงแม้ว่าประโยชน์ของยาคุมจะมีมากมายหลายข้อนะคะ จากที่กล่าวมาก็ประมาณ 12 ข้อนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถกินยาเม็ดคุมกำเนิดได้นะคะ ทุกอย่างมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียค่ะ ข้อเสียของยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ ก็คือ 1 ป้องกันได้เพียงการตั้งครรภ์ไม่สามารถใช้ในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้หากมีเพศสัมพันธ์ที่มีความเสี่ยงนะคะ 2 ค่ะ ยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคลิ่มเลือดอุดตัน เพราะฉะนั้นใครที่มีประวัติครอบครัว หรือว่าเคยเป็นโรคลิ่มเลือดนะคะ โรคที่เกี่ยวกับลิ่มเลือด ลิ่มเลือดอุดตัน อันนี้ห้ามกินยาคุมค่ะ 3 ยาคุมอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง เพราะฉะนั้นใครที่กินยาคุมนะคะ เป็นประจำกินนานๆ แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายเป็นระยะระยะนะคะ และสำหรับใครนะคะที่มีประวัติหรือว่าเคยเป็นหรือว่าเป็นโรคมะเร็งเต้านมอยู่ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้กินยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ เพราะฮอร์โมนในยาคุมอาจจะไปกระตุ้นเนื้อร้ายให้มันเจริญเติบโตมากขึ้น และสำหรับใครนะคะที่กินยาคุมไม่ว่าคุณจะหวังผลเพื่อในการคุมกำเนิดหรือหวังผลอื่นๆนะคะ หากรับประทานมาเป็นเวลานานโดยเฉพาะรับประทาน 5 ปีขึ้นไป แนะนำว่าคุณควรจะตรวจเต้านมเป็นประจำนะคะ แล้วก็ไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจร่างกายอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ